สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชม วีออส นะคะกันบ้าง คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด สี่แสนแปดพัน บาท ฟรีดาวน์และยังผ่อนถูกที่สำคัญสีเทาดำสีขายดีสีหายากนะคะ เข้ามาแล้วที่เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดคันนี้แบบจัดเต็มกันเลยค่ะ นะคะ วีออส ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน สำหรับคันนี้บอกเลยว่า สวยเดิมทุกจุด และที่สำคัญไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพัน วีออส เป็นรุ่นที่ประหยัดพลังงานนะคะ บอกเลยว่าเครื่องเร็วและแรง ถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนเข้ามาใหม่แล้ว ใครอยากได้คันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย จะมีประวัติหรือไม่มีก็สามารถปรึกษาเอกสารก่อนเบื้องต้นได้เลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำคาดด้วยลายน้ำตาล ภายในใหม่มากบอกเลยว่าใหม่จริงๆสำหรับคันนี้ใครได้ไปโชคดีมากๆเลย วีออสนะคะก็ภายในของเขาออกแบบมาหรูหราแล้วก็กว้างขวาง ถุงข้างบนยังไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ใครได้ไปโชคดีจริงๆสำหรับคันนี้ สภาพบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวก นี่ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างขวาง มีในส่วนของเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ที่วางแก้ว อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ รีบโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด นะคะสำหรับคันนี้ เพิ่งเข้ามาสวยเดิมทุกจุด ใครอยากจะได้รูปแบบจัดเต็มก็แอดไลน์น้องเอได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ